สงสัยกันไหมคะ ว่าเขามีกระบวนการทำยังไง ถึงได้ข้าวสวยที่มีคุณภาพดีแบบนี้ให้เรา เอาล่ะ วันนี้พินจะขอท้า สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ CPRAM Smart Choices นะคะ ทุกคนเคยทานข้าวสวยใน เซเว่น อีเลฟเว่น ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสวยหอมมะลิแบบนี้ หรือว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ตอบโจทย์ช่วงเวลาเร่งรีบและไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่อย่างเรา เพราะว่าแค่เอาเข้าไมโครเวฟก็พร้อมทานได้เลย แล้วข้าวของเขานะคะยังหอมนุ่มเรียงตัวสวยแบบนี้ สงสัยกันไหมคะ ว่าเขามีกระบวนการทำยังไง ถึงได้ข้าวสวยที่มีคุณภาพดีแบบนี้ให้เรา ถ้าสงสัย พินมีคำตอบมาให้ทุกคนค่ะ ด้วยการหาใน YouTube ค่ะ แค่ทุกคนพิมพ์ลงไปเลยนะคะ เบื้องหลังข้าวสวยหอมมะลิในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วเขาก็จะบอกตั้งแต่วิธีการคัดเลือกพันธุ์ข้าว การได้มาจากเกษตรกรในพื้นที่ รวมถึงการตรวจสอบต่างๆ จนมาถึงเคล็ดลับการหุงข้าวของ CPRAM เคล็ดลับนั้นก็คือ หม้อหุงข้าวราคา หนึ่งร้อยล้านบาท อืม แค่ราคาเนี่ยก็ปังไม่ไหวแล้ว เพราะว่า CPRAM เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในกระบวนการผลิตที่ทันสมัยสุดๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งข้าวหอมมะลิที่หอมนุ่ม ปิดสนิทอย่างปลอดภัยอยู่ในบรรจุภัณฑ์แบบนี้ เอาล่ะ วันนี้พินจะขอท้า พินจะลองหุงข้าวหอมมะลิให้นุ่ม สวย หอมอร่อยเหมือนที่ CPRAM ทำ โดยใช้หม้อหุงข้าวบ้านๆแบบที่ทุกคนมีเนี่ยแหละค่ะ จะเหมือนหรือต่างกันมากน้อยแค่ไหน มาช่วยกันลุ้นดูนะคะ ซึ่งเคล็ดลับการหุงข้าวของแต่ละคนหรือแต่ละบ้านเนี่ย ก็อาจจะมีความเหมือนหรือแตกต่างกันบ้าง วันนี้พินจะขอหยิบยกเคล็ดลับของบ้านพินมาโชว์ให้ทุกคนดูกันค่ะ เอาล่ะ พร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ แล้วก็ตวงข้าวก่อนนะคะ เราจะได้เอาไปซาวข้าว วันนี้พินจะหุงสองถ้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาข้าวเนี้ยไปซาวค่ะ ซาวสองน้ำค่ะ ชุบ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  step ต่อไปนะคะ เราจะแช่ข้าว สามสิบ นาทีค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่พินได้มาจากการดู YouTube ของ CPRAM นะคะ เขาก็แช่ข้าวเพื่อให้ข้าวเนี่ยดูดน้ำเข้าไป ข้าวจะได้นุ่มๆเหมือนกันค่ะ ครบ สามสิบ นาทีแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ สเต็ปต่อไปเราจะเทน้ำที่เราแช่ข้าวเนี่ยออก แล้วก็ใส่ลงไปใหม่ค่ะ ครั้งนี้จะเป็นน้ำสำหรับการหุงแล้ว และแน่นอนวัฒนธรรมที่เรามีร่วมกันทุกบ้าน หนึ่งข้อนิ้วค่ะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งของบ้านพินนะคะ ก็คือเราจะบีบมะนาวลงไปในข้าวที่เราจะหุงค่ะ บีบลงไปประมาณ สองถึงสาม หยดก็พอนะคะ การบีบมะนาวลงในข้าวนะคะ จะช่วยให้ข้าวเนี่ยนุ่มฟูแล้วก็ไม่บูดง่ายค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะได้ข้าวที่พร้อมหุงแล้วล่ะค่ะ นี่ แล้วเราก็รอค่ะ เสร็จแล้วล่ะค่ะทุกคน แต่ว่าเราจะยังไม่เปิดหม้อหุงข้าวตอนนี้นะคะ เราจะปล่อยให้ข้าวเนี่ยระอุอยู่ในหม้ออีกประมาณ สิบ นาทีค่ะ เพื่อเป็นการไล่น้ำส่วนเกินออกจากข้าว ทำให้ข้าวเนี่ยนุ่มแล้วก็อร่อยยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ โอ้ หน้าตาดีใช้ได้ และเดี๋ยวเราก็จะเอาไปวางเทียบกับข้าวสวยหอมมะลิของ ซีพีแรม เลย ให้เทียบกันให้เห็นเห็นไปเลย ปึ๊บ หน้าตาเหมือนกันเดะ สวยงามทั้งคู่เลย นี่ เดี๋ยวจะชิมทั้งคู่เลยว่ารสชาติเนี่ยเป็นยังไง อืม หอม อืม รสชาติใช้ได้เลย หอมแล้วก็นุ่ม ไหนเรามาดูอันนี้สิ อืม อันนี้ก็หอมสมกับเป็นข้าวหอมมะลิของ ซีพีแรม อืม อันนี้ก็นุ่มอร่อยมากเหมือนกัน เราต้องให้ผู้ช่วยของเรามาพิสูจน์ซะหน่อยแล้วค่ะ ทีมงานคะ อร่อยไหม
อร่อยมาก
นุ่มไหม
นุ่มด้วย
สุดยอดไปเลย นี่แหละค่ะ ถึงแม้ผลลัพธ์จะออกมาไม่ได้เหมือนกันเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ คุณแม่จะต้องภูมิใจในตัวพิน และสำหรับใครที่อยากจะลองทำตามดูนะคะ ก็สามารถทำได้เลย แต่สำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลา แต่ว่าอยากจะทานข้าวหอมมะลิ หอมๆ นุ่มๆ อร่อยๆ แบบนี้ ก็สามารถไปตำได้เลยค่ะ ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ และที่สำคัญตอนนี้ข้าวหอมมะลิของเขาพอเข้าไมโครเวฟอุ่นร้อนแล้วเนี่ย ตัวกล่องหรือตัวถ้วยเนี่ยก็ไม่บุบไม่ยุบด้วย ความอร่อยและคุณค่าทางสารอาหารเนี่ยยังอยู่ครบถ้วน ถือว่ายอดเยี่ยมไปเลยล่ะค่ะ และสำหรับวันนี้ชีวิตดีดีแค่เปลี่ยน